สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเทียบเรือบ้านแหลมกรวด ตำบลคลองขนาน อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ค่ะ ภาพบรรยากาศช่วงเวลาตอนเย็นของชุมชนบ้านแหลมกรวดค่ะ บริเวณท่าเทียบเรือบ้านแหลมกรวดเป็นสถานที่ที่สามารถที่จะลงเรือนั่งเรือต่อไปได้ยังบ้านเกาะศรีบอยา เกาะจำ และก็เกาะหั่งค่ะ ชุมชนบ้านแหลมกรวดนะคะ จะมีงานเทศกาลวันลอยกระทงขึ้นนะคะ ในวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะฉันกำลังอยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะคะ ของที่นี่นะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อผู้ใหญ่สมศักดิ์ภูมิสิทธาผลครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลคลองขนาน อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเยี่ยมชมนะคะ เพราะว่าที่ท่าเทียบเรือแหลมกรวดแห่งนี้จะจัดงานเทศกาลวันลอยกระทงขึ้นในวันที่ 4 5 6 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะไม่ทราบว่ากิจกรรมภายในงานมีอะไรบ้างคะ
ครับ ในส่วนกิจกรรมภายในงานนะครับ ก็จะมีทั้งภาคกลางวันและก็กลางคืนนะครับ
ค่ะ
กลางวันเนี่ยก็จะมีทั้งพายเรือแข่งนะครับ มวยทะเล แล้วก็เป็น การ แข่งขันพื้นบ้านนะครับ ก็จะมีพายเรือไม่มีตัวโกง
ค่ะ
การแข่งขัน พายเรือหัวใบพายบอร์ด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ปีนเสาน้ำมัน แล้วก็มีชักเกยอร์นะครับ
ค่ะไฮไลท์ของงานนี้คืออะไรคะ
คงจะเป็นการแข่งขันพายเรือนะครับขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับได้เข้ามา เที่ยวงานลอยกระทงนะครับ งานสืบสานประเพณีลอยกระทงปี2557ที่บ้านแหลมกรวดนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
รอบนี้เนี่ยสามชาติรอบหน้าสามแบบต่อด้วย11 มนะแฟนชายมีบัตรมีตั๋วเชิญ